สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับฮันสมุออป้านะครับผมวันนี้เราจะมาทำกับดักไก่ป่ากันนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนทำนะครับ
Okay.
เราอันดับแรกเราไปตักไม้ไผ่มาก่อนนะครับจะได้ประมาณนี้นะครับ เราต้องผ่านะครับ โอเคจะได้ประมาณนี้นะครับทุกคน เราใหญ่เท่านี้เลย
Okay.
เพราะเราดักไก่ป่านะครับ แล้วเราต้องทำให้มันแบนนะครับทุกคน เรียบๆเลยนะครับ โอเคจะได้ประมาณนี้ครับทุกคน ถ้ามันใหญ่ไปเราก็ตักให้มันเล็กลงนะครับ
Okay.
แล้วเราก็จะได้แผงไม้เรียบๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องตักให้มัน เป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมด้านบนนะครับทุกคน เราก็ตัด เนี่ยครับ ถ้ายาวไปเราก็ตักให้มันสั้นลงนะครับ
Okay.
โอเคครับจะได้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เขาทำให้เวลาเราดักใช่ไหมครับมันจะหลุดง่ายนะครับ ตรงนี้ถ้าเราไม่ทำแบบนี้มันจะหลุดไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะ
Okay.
ดักให้ทุกคนดูว่า วิธีการดักไงนะครับ โอเคเราได้แผ่นไม้แล้ว ต่อไปครับเราต้องเหลาไอ้นี่ให้มัน ได้ไม้หนึ่งอันกลมๆหน่อยนะครับ ทำไมถึงต้องทำเหรอครับเพราะว่าถ้าไม่มีอันนี้คือ ดักไม่ได้นะครับ โอเคเราได้อันที่สองเสร็จแล้วนะครับผม ส่วนอันที่สามเราต้องมีไม้แบบนี้นะครับ ผมหาได้แล้วครับผมได้เตรียมเอาไว้แล้วนะครับ สิ่งที่จำเป็นที่สุดคือไม้ท่อนนี้นะครับถ้าไม่มีคือ กระดักนี้ไม่ทำงานเลยนะครับผม
Okay.
โอเคเราได้3อย่างแล้วเหลือแค่1อย่างนะครับผมเหลือแค่ไม้เล็กๆนะครับผม โอเคเราได้ไม้มาครับเท่านี้เองครับผม แล้วก็ต้องมีเชือกนะครับเชือกต้องใช้ไอ้เชือกที่เป็นสีเขียวๆหน่อยนะครับผม ถ้าเชือกสีขาวไก่ป่าน่าจะเห็นนะครับ เราจะดักไม่ได้นะครับผม โอเคนะครับ เราก็ต้องมัดให้เป็น นี่นะครับผม เราต้องมัด ให้มันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เราเอามาวัดไอท่อนไม้ว่าใหญ่เท่าไหร่นะครับ
Okay.
ประมาณนี้นะครับผม เราจะได้ประมาณนี้ เราได้ก็เราก็เอาท่อนนี้มัดไว้ตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะมัดเราต้องตัดประมาณกึ่งกลางหน่อย เพราะว่าเชือกมันจะไม่ได้หลุดนะครับ แล้วเราก็ทำการมัดแบบนี้เลยครับผม ตรงนี้มัดเป็นเงื่อนตายนะครับ โอเคนะครับเราก็ได้ เสร็จเรียบร้อยนะครับการดักนี้เราก็ทำเสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมไปทำให้ทุกคนดูว่าวิธีดักไงนะครับผม ไปโอเคนะครับวิธีการดักนะครับเราต้องไปดูว่าตรงที่เราจะดักอ่ะมันต้องมีไม้ค้ำแบบนี้ครับผมแต่ว่ามันต้องเป็นไม้ที่สูงๆหน่อยนะครับ แล้วเราก็ทำการมัดเนี่ยนะครับผม เดี๋ยวผมขอ มัดเสร็จก่อนนะครับโอเคนะครับทุกคนผมได้มัดเสร็จแล้วนะครับ ไอ้ที่เมื่อกี้เราบอกอยู่ตรงนี้นะครับ ไอ้เชือกอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ เราทำการ สมมุตินะครับเรา ก็ต่อตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ แบบนี้นะครับทุกคน ต้องต่อไว้ก่อน แล้วก็เราต้อง เอาไอ้ตรงนี้มาวัดนะครับไอ้ตัวที่เราทำเมื่อกี้เราต้องเอามาวัดตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ผมถือมือข้างเดียวไม่ถนัดนะครับผมขอ ทำเสร็จแล้วค่อยบอกทุกคนนะครับโอเคนะครับถ้าเราทำเสร็จจะได้ประมาณนี้นะครับ ต้องมีไม้ค้านแบบนี้นะครับทุกคน แล้วมันจะสูงจากพื้น ประมาณ1 นิ้วนะครับผม แล้วเราก็เอาอาหารหรือข้าวโพดไอ้ที่ไก่ป่าชอบกินนะครับเอาไว้ตรงนี้แล้วก็ข้างๆทางนะครับผม ตรงนี้มันจะเป็นทางนะครับผม แล้วเราต้อง ทำที่กั้นไว้เพื่อไม่ให้ไก่ไปทางอื่นนะครับผม ถ้าไก่มากินจะประมาณนี้นะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน เห็นไหมครับ มันจะติดไปเลยนะครับผม ถ้าบางตัวมันมาเหยียบใช่ไหมครับมันก็จะติดขาถ้าบางตัวมันกินอาหารแล้ว มันจะติด คอแล้วก็ตายเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับผมเราเจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมบ๊ายบาย